ไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยค่ะ ที่มีการจับงูเหลือมความยาวกว่า ห้า เมตร ที่เลื้อยลงไปนอนอยู่ในคูระบายน้ำหน้าโรงพยาบาลสงขลานครินทร์โดยเจ้าที่คาดว่างูตัวนี้น่าจะถูกรถเหยียบจนบาดเจ็บ และก็เลื้อยไปไหนต่อไม่ได้ โดยหน่วยกู้ภัยมูลที่มิตรภาพสามัคคีท่องเสียเส้งตึงหาดใหญ่ค่ะ ได้รับการประสานจากเจ้าที่รปภประตูทางออกโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะว่าให้เข้าไปช่วยเหลือในการจับงูเหลือมขนาดใหญ่ที่เลื้อยเข้าไปนอนอยู่ในคูระบายน้ำใกล้กับประตูทางออกของโรงพยาบาล ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่านะคะงูเหลือมตัวนี้อยู่ในลักษณะคล้ายกับอาการหมดแรงค่ะ เจ้าหน้าที่ได้มีการใช้บ่วงคล้องคอจับขึ้นมาจากคูระบายน้ำได้อย่างไม่ยากมากนัก โดยพบว่าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่วัดความยาวได้ ห้าจุดห้าหนึ่ง เมตร นอกจากนี้ยังพบว่าบริเวณช่วงลำตัวของงูเหลือมยังพบบาดแผลที่ถลอก ซึ่งคาดว่าอาจจะถูกรถเหยียบในช่วงที่กำลังเลื้อยข้ามถนน จนมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งทางเจ้าที่จะนำไปปล่อยกลับสู่ป่าธรรมชาติในพื้นที่ห่างไกลผู้คนต่อไปค่ะ